ทางมันชันมากนะครับทุกคน ดูนะครับ
รถติดนะครับฝั่งนี้ ปกติเราจะขึ้นแต่ปากปลาจีนนะครับ อันนี้ลงมาจากวังน้ำเขียว ได้ขึ้นฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ เราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
ก็ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูจุดชมวิวสุดฮิต คนเช็คอินเยอะเลยนะครับทุกคน คนเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับทุกคนกม. 32เป็นป้าย นะครับ จุดสุดฮิต จุดเช็คอินถ่ายรูป นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น บรรยากาศ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาตรวจอะไรไม่รู้ เรามาถึงน้ำตกเหวนรกแล้วนะครับทุกคนดูที่จอดรถครับทุกคน
คนเต็มเลยนะครับ
นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ คนเยอะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย มีไข่ปิ้งมีมะม่วง เราหาที่จอดรถกันนะครับทุกคน
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรกนะครับ เราเดิน
ไปกลับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ
ใช่นะครับ
รีบเดินกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินไปน้ำตกนะครับ ประมาณกิโลอะ
ประมาณกิโลนึง
ประมาณ1 กิโลนะครับทุกคน จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เตรียมยาดมมาพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับ วันหยุดยาวคนก็จะเยอะหน่อย จะต้องขึ้นไปเรื่อย
วันนี้วันที่ 12 สิงหานะครับ ทุกคนอุทยานแห่งชาติเข้าฟรีนะครับ ทุกจังหวัดทุกที่เลยนะครับ เราลงมาจากวังน้ำเขียวนะครับทุกคน เราก็เลยมาแวะน้ำตกเหวนรกนะครับ ข้างนอกลานจอดรถ
เรามียาดมมาพร้อมนะครับ ไม่กลัวแล้วนะครับทุกคน
ข้างนอกลานจอดรถเต็มแล้วครับ ต้องได้จอดข้างนอก
มีนะแต่รองเท้าคู่นี้มา เดี๋ยวก็ถึงสะพานไม้แล้ว
ตอนนี้น้ำเยอะนะครับ น้ำตกน่าจะสูง
ขาลงยาก เขาไม่ใช่ดีแล้ว
คนเดินมาดูน้ำตกเต็มเลย คนเยอะมาก เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับทุกคน
น้ำใส ถ้าช่วงน้ำหลากน้ำจะขุ่นแต่ฝั่งนี้น้ำขุ่นกว่าเลย ตรงนี้น้ำใส ทำไมคนละฝั่งกัน
นี่น้ำมันเป็นโคลนปะ
ตรงนี้น้ำใส โอ้
โคลนปะครับ
ครับ เดินเร็วๆทำเวลาครับ เดี๋ยวจะกลับถึงบ้านค่ำ ถ้ากลับค่ำเราก็จะได้ไป
นี่ก็ 1 ทุ่มอยู่แล้วครับ
ต่อที่อื่นนะครับเนี่ย
ถึงสะพานไม้แล้วนะครับทุกคน สะพานไม้อยู่ด้านหน้านะครับ
น้ำป่าเนี่ยน้ำป่า
น้ำเยอะมากทุกคน
ดูน้ำป่าไหลหลาก โอ้ระวังดูนี่เหลือง โอ้ยร้อน เออร้อนเหรอ
น้ำเต็มเลยนะครับ
โอ้ดูน้ำ ดูน้ำดิ
ดู
เรียกปลาดาวข้าว
โอ้
ปลาดาวข้าว ถ่ายรูปไหมคะถ่ายให้แม่ลูกเลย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 
น้ำเยอะมากเลยนะครับ ลองดู ที่น้ำตกน่าจะน้ำเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ เราทำเวลาหน่อยนะครับทุกคน กว่าจะลงบันไดไปมันชันนะครับ เราเข้ามากี่โมงนะ จะได้จับเวลาให้ถูก
เข้ามาประมาณ บ่ายโมง 15ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ คนเยอะมากเลยทุกคน เหนื่อยไหมครับ
สบายสบาย
บายจริงเหรอครับ
สบายฮะ อุ๊ย อืม
ใกล้ยังครับ ใกล้ยังครับ ขึ้นป่า ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับทุกคน อีกประมาณ 50 เมตรนะครับ
ไปถ่ายอยู่ข้างบนไง ที่ทางมันตก
จุดพักอยู่นี่นะครับ
ลงไปเลยดีกว่านะเราเข้ามาถ่าย
ลงไปเลยครับ คนได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ เม็ดผักหวานนะเนี่ย
จะถึงทาง ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็เป็นทางลง นี้ทางก็จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไหวไหมครับ
สู้ ถอย ลองนะ
ดูละอองน้ำครับ
โอ้
นี่ถึงทางลงแล้วนะครับ
ตอนขึ้นนะดิ ฮะ
ลงนะครับทุกคนดู
สุดยอด ลงเขาเลย
เป็นทาง ลงไปน้ำตกนะครับ
ไปที่ไหนวะ
ไม่มา ระมัดระวังนะครับ ทางตรงนี้จะโหดนิดนึงนะครับ
ดู โอ้มาก ถ้าไม่เอียงเดินจะข้ามลงจะข้าม
ครับไปครับไปครับ
จับราวด้วย ขาสั่นแล้วครับ ขาสั่นแล้ว ครึ่งทางละ
ถึงแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวนะครับ
ครึ่งทางละ
ว้าถึงแล้ว
เหนื่อยตรงตัวที่ขึ้นบันไดนี่เลย โอ้ไม่เห็นเลยอ่ะ
ละอองน้ำ ไปครับ
ขึ้นมาครับ
คนดูน้ำเยอะมาก น้ำเยอะมากเลย ทุกคนเดินไปดูข้างล่างกันนะครับ ข้างล่างถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ดูที่คน สวยมาก น้ำค่อนข้างแดงนิดนึงนะครับ น้ำแรงมากเลยนะครับ
ตกเหวนรกนะครับทุกคน นี่ไม่รู้ว่าเหงื่อหรือน้ำนะครับทุกคน
น้ำเยอะมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
อลังการมาก
สวยมากทุกคน
โคตรแรงเลย
มาก
แรงนะตกแรงมากเลยครับ ดูดิ
น้ำแรงมาก โห เราเอาน้ำขึ้นมาเลยนะครับ
เนี่ยไงฝนตกฝนตกเหรอ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
เราจะขึ้นไปแล้วนะครับ จะกลับถึงบ้านค่ะ
ก็ถ้ากระโดดลงไปพี่ก็ต้องบอกญาติตามหา ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ยายเก่ง เก่งมากเลยครับ
ไอตอนสะพานใหญ่ที่ข้ามมาผมลื่นด้วย อายเขาชิบหาย
ถามไม่ดีกลับแล้วครับ
หาที่จับด้วยขึ้นมา เราต้องขึ้นฝั่งนี้ ดูนะครับต้องขึ้นไปตรงนู้น พักเป็นช่วงๆเอา ถืออย่างนี้ แล้วแหละ20 บาท ไป
ทุกคนดูทางขึ้น ขึ้นเหนื่อยกว่านะครับ
ทางมันชันมากนะครับทุกคน ดูนะครับ กันประมาณ 50 องศา
ไปต่อทุกคน ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดนึง มีคนเป็นลมด้วยนะครับ ถึงข้างบนแล้ว เป็นไงบ้างครับ เย้
ผู้พิชิตน้ำตกเหวนรก เหนื่อย ดูเสื้อ
เหงื่อออกเต็มเลยนะครับทุกคน ข้างหน้าจะเป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะครับทุกคนที่ห้ามพลาด เป็นโพรงไม้ใหญ่ๆนะครับ ขากลับมาจะถึงก่อน
ต้นยาง
สะพานนิดนึงนะครับสะพานไม้
เห็ดแชมเปญ เห็ดแชมเปญเลย ไม่ใช่แชมเปญ
นี่ครับ
นี่
เห็ดแชมเปญนะครับ ที่ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ สวยไหมครับทุกคน นี่นะครับ ที่เขาใหญ่ก็มีนะครับ ถึงสะพานไม้ก็ใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับทุกคน
ก็เดี๋ยวไปเล่นน้ำตรงที่สวนเทวะ ตรงนี้
ใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับ อยู่ประมาณ 200 เมตร วันนี้น้ำขุ่นแดงนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ น้ำตกข้างในสวยมากเลยนะครับ ใกล้ถึงทางออกแล้วทุกคน เหลืออีกประมาณ 100 เมตร
ใช่เหรอ100 เมตรเองเหรอ
ดูนะครับ ดูครับ
ขาไปไม่เท่าไหร่ครับขากลับ
เสื้อเปียกแล้ว ถึงทางออกแล้ว เย่ เราใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 50 นาที นี่ทุกคน เป็นเส้นทางที่เราเดินเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น
100 เมตรก่อนถึงจุดหมายเป็นบันไดสูง เขาบอก100 เมตรจริง100 เมตรก่อนถึงจุดหมายเป็นบันไดสูง
นี่ครับ 1 กิโล
นี่
บรรยากาศข้างนอก รถจอดเต็มเลยนะครับทุกคน
ไป ร่างกายต้องการแอร์
ถึงแล้วครับ
ไป ไปเดี๋ยวมัน ช้า
ลานจอดรถเต็มนะครับ วันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับ วันที่ 12 สิงหา 2567 ครับ
ก็จอดได้นี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็จอดได้
เราต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับทุกคน เจอกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ